สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิลัยให้โชคครับ ครับมื้อนี้ครับเป็นวันที่ 28 ครับช่วงบ่ายๆหลังจากทางช่องเฮาครับ ได้ไปทำบุญครับวัดปู40วัดปูห้วยโมงครับวัดคอนสวรรค์ครับได้ไปตั้งโรงทานและก็เป็นงานตอดเทียนครับ และก็ขึ้นฮอดคิดถึงพี่น้อง FC ทางช่องครับ กสิไพ FC ทางช่องครับมาตามหาแนวทางตัวเลขครับของคุณแม่83ครับฝากตอน FC ครับเป็นโค้งสุดท้ายท้ายสุดครับว่าแนวทางตัวเลขของคุณแม่83ครับ โค้งสุดท้ายท้ายสุด คุณแม่สิฟันเน้นให้ตัวใดนะครับอ้าว FC เขามาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องเฮา หาคลิปฝากพี่ตอนน้องครับ เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับขอกราบเรียนเชิญ FC ทุกท่านนะครับไปตามแนวทางตัวเลขโค้งสุดท้ายท้ายสุดของคุณแม่83พร้อมกันเลยครับ
เมื่อยาวมาลูกไอคือกัน
สวัสดีครับแม่
ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่
จ้า
ไอซีมาตามแนวทางโค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ
อืม
FC ทาหลาย
ครับมาเอาตัวเน้นหนัก
ไปเอาโค้งสุดท้ายให้แน่สัน FC ว่า อยากได้สามตัวสัน
สามตัว741แหละ
อืม
มักบ่นี่
ชี้ทำไม
มา 741
มือเจ้าชี้ใส่โลด
เออเอา
741
เออเลขสามตัว
แม่เพิ่นมักสามตัว741ว่าซั่น
อืม
เขียนให้แหน่แม่
หางเดียวนี่บ่ครับ
อืมหางเดียว
741หางเดียว
อืม
หางเดียวแคนๆ
เป็นสามตัวบน
เขียนใส่นี่แล้วเนาะ
อืมเขียนใส่หันเลย
เอาอันนี้ให้ FC เพิ่นเบิ่งอันนี้เป็นชุดเต็ม
อืม
อืม
จอมือนี้มาเอาตัววงเน้น
มาเอาตัวเน้นตัวหนัก
มา741 แหละ
ชุดตัด
เดี๋ยวมาเบิ่งว่าแม่เพิ่นสิเน้นให้จักคู่เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อหมาน้ำแม่อีกฝันดีบ่ค่ะ
บ่ฝัน
บ่ฝัน
บ่ฝันแต่ว่าหั้งนั่น
ไม่ใช่คนอื่นฝันเกี่ยว
เออแต่คนอื่นฝันเกี่ยว
เออ อ๋อมีคนฝันเกี่ยวแม่อยู่
มีสองคน
อ๋อเพิ่นฝันวางเดียวละแม่ผู้เพิ่นฝันเกี่ยว
ไปน้ำกันไม่เดากันเจ้าเอิญว่าไปน้ำ
อืม
แม่ไม่ดมเนาะวันหนึ่งกับแม่แม่หยังก็ฝันคือกัน
อืม เออ ฝันความเดียวกันฝันเกี่ยวแม่นี่
อืม
ว่าจะไปน้ำกัน
ค่ะ โค้งสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วก็ว่ามันเหล็กมันข่อยบ่
เสียงแอดก็สิแหบๆแน่พี่น้องไอคักไอแน่พี่น้อง
มีแต่ผู้เจ็บคอ
มีแต่คนฝันเห็นแม่เพิ่นพี่น้องแม่เพิ่นบ่ฝันแต่ว่าเห็นมีแต่ คนอื่นฝันเห็นเนาะพี่น้องเนาะแสดงว่าสิบ่มานอีอยู่บ่แม่มื้อนี้งวดนี้
อืมอืม
เอาตัวใดก็แม่วงเน้นตัวใดก็มักตัวใดก็
741
741บ่เอาเดี๋ยวเขียนให้
เออ 741
สามตัว หางเดียวบ่แม่งวดนี้
อ๋อ อืม
741หางเดียว
อันสองตัวมีนี่
สองตัวตัวใดก็41นี่บ่
41นี่มีอยู่สามคู่นี่
โอ้มักสามคู่
เนี่ยสามคู่
เอาวงให้เพิ่นก่อนแดงยังไงนี่ พิจารณาใจก็แม่คู่นี่บ่
41
คู่ใดอีกก็แม่
41
74แล้วก็8 48
ตัวนี้เนาะ
74
74
48
48
เออนั่น
เห็นว่ามักหลักสี่งวดนี้
สามคู่แขนๆพี่น้องสองตัวบนล่างเด้อครับ
อ่า
เอาผู้ใดที่รอคอยนะคะแนวทางตัวเลขของคุณแม่นะคะเนาะ
สร้างมันก็
แคปหน้าจอไว้พิจารณานะคะเนาะ741 7441แล้วก็48แม่เพิ่นมักนะคะ ตัวอื่นเท่ากับเป็นตัวร่องไว้นะคะผู้น้องผู้ใดตัดเป็นนะคะมีเลขดับตัดออกนะคะให้เหลือหน่อยที่สุดนะคะเนาะ แนวทางตัวเลขงามเด้อพี่น้อง
ย้ำแนวทางว่าเป็นบนล่างนะครับเด้อคุณแม่เฮาวงกลมครับเน้นไปที่74 41 48ครับแล้วก็ชุด3ตัวครับคุณแม่เน้นไปที่คู่เดียว741ครับคุณแม่ก็ว่ามีผู้ฝันเห็นแม่หลายคนนะครับ หรือว่าแนวทางตัวเลขของคุณแม่เฮาสิอยู่แล้วนะครับถือว่าเข้าแล้วนะครับถ้าเป็นฝันแบบนี้ก็ถือว่าแนวทางคือสิบ่หลุดนะครับ เอา FC ถ้ามักถ้าชอบแคปหน้าจอไว้พิจารณาครับแนวทางตัวเลขของคุณแม่83ประจำงวดวันที่1ตุลาคม 2565ด้วยครับเด้อ
สูตรโบราณว่าซั่น
สมัครถ้าชอบนะครับ สูตร
FC ว่าขอเบิ่งสูตรแม่แน่ว่าซั่น
ไม่
แม่
ครับแม่เพิ่นบ่ให้ครับ
<laughs> แม่ว่าบ่ให้เบิ่งว่าซั่นพี่น้องเอาไปโลดว่าซั่น
ครับแต่แอดขอเบิ่งแม่เพิ่นก็บ่ให้เบิ่งเพราะว่าเป็นสูตรแต่พ่อแต่แม่ครับ เพราะว่าตั้งแต่ทางแอดบ่ทันมาทายแม่ก็เฮ็ดซื้อเอง นะครับกับเครือญาติเพิ่นนะครับเป็นสูตรเก่าโบราณสูตรดั้งเดิม ก็สิมีเสียงรถแหน่เด้อครับเด้อเพราะว่าบ้านคุณแม่เพิ่นใกล้ทางบ้านเพิ่นเจริญใกล้ถนนหลวงแหน่จักหน่อย
บ่พอ
ก็สิมีเสียงรบกวนไปมาแหน่ครับ
ถูกหลายงวดติดปี65นี่ ตามที่ว่าแม่เพิ่นเอาสถิติให้เบิ่งนึกว่าผิด2งวดบ่แม่
ครับ
มีสองงวด
มี2งวดพี่น้องที่ผิดนะคะบางงวดนี่แตกทั้งบนทั้งล่างนะคะเนาะในชุดเต็มนี่
ส่วนมากก็สิมาบนล่าง
ครับ
เลขบนล่าง
แนวทางงวดนี้ก็งามอยู่แม่ผมว่า
งวดนี้คิดว่าสิมาบนล่างบ่แม่แนวทางงวดนี้
ก็คิดว่าสิมีอีกอยู่เพราะว่าบางหันมันมาแต่ล่างบ่มาบนนะ
โอ้
ครับครับ
งวด
คิดว่างวดนี้สิมีบนล่างเลย
งวดว่าหันมีแต่บนล่างบ่มี
อ๋องวดเมื่อกี้เฮามาแต่ถือแต่บนเนาะ
แม่น
ก็ได้3ตัวงวดนี้คิดว่าสิมาบนล่าง
แม่น
อยู่ในนี่แล้วที่แม่ เอาแถมมีคนฝันเห็นแม่เพิ่นอีกเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้สองคนติดกันฝันเห็นสองคน
เออเพิ่นฝันเกี่ยว
ฝันเกี่ยว
ฝันคือกันอีก
ฝันคือกันว่าไปอิหยังบุญไปเฮ็ดหยังบุญ
เพิ่นฝันว่าพากันไปเฮ็ดหยังบุติ
บ่ทันบ่ได้ถามเพิ่นเพิ่นว่าเฮ็ดฝันเห็นว่าซั่น
นี่แหละเพิ่นสิพากันได้เงินละบัดนี้
ฝันเห็นตีฝันคือกันอีกสองคน
ฝันว่าไปน้ำกัน
ฝัน
ไปน้ำกันแม่คือกัน
เพิ่นไปนำกัน
เออ ไปนำกัน แต่ว่าฝันคนละมื้อแม่นบ่นี่
คนละคนพ่อ
คนละคนฝัน แต่ว่าฝันไปนำกัน
มันอยู่บ้านใหญ่ก็ฝันมันอยู่ทางพู้นก็ฝัน
อ๋อ
ฝันเกี่ยวเพิ่นมาเว้าให้ฟัง
โอ้แสดงว่าสิมาเด้เนาะแม่เนาะมีคนฝันเกี่ยวป่านนี้ เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาพี่น้องแนวทางตัวเลขของคุณแม่83นะคะ เพื่อมาน้ำแม่เพิ่นอีกนะคะเนาะงวดที่ผ่านมาค่ะ FC แฟนคลับทางช่องก็รอคอยแนวทางตัวเลขของแม่หลายนะคะเนาะ ว่างวดที่ผ่านมาก็เข้า3ตัวตรงนะคะงวดนี้ก็ลองพิจารณาเบิ่งงวดนี้3ตัวแม่ให้แค่หางเดียวเด้อพี่น้องเด้อ741นะคะ หางเดียวแขนๆพี่น้อง
ครับ FC ท่านใดถ้าบ่มักบ่ชอบที่แม่เพิ่นบ่วงเน้นกะบ่แม่นว่าได้ตัดถิ่มเด้อครับ ตัวที่คุณแม่บ่วงเน้นน่ะก็ถือว่า ครับเอาไปหยิบจับ สลากกินแบ่งได้ครับเพราะว่าตัวเลขแนวทางแม่เน้นหาแนวทางนะครับ แม่มั่นใจของแม่ก็คือ74 41 48ครับ ย้ำมาเป็นบนล่างนะครับเด้อครับ FC ทั้งช่องเฮาครับย้ำมาเป็นแนวทางบนล่างนะครับ
บนล่างนะคะเนาะเอาค่ะสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุญขอบคุณนะคะ คุณแม่83นะคะ ที่แบ่งปันแนวทางนะคะ ให้แฟนคลับทางช่องได้มีโชคมีลาภนำกันนะคะสวัสดีค่ะแม่
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขครับจากคุณแม่83เป็นที่เรียบร้อยครับถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้วเด้อครับเด้อครับมื้อนี้เป็นโค้งสุดท้ายท้ายสุดครับ
ครับหลังจากที่เราได้
แม่เน้นให้ไปชุด
รับชมครับตัวเลขแนวทางของคุณแม่
2 ตัวครับบนล่างนะครับย้ำว่าแนวทางเป็นบนล่างครับ
ด้วยครับพี่น้อง ตัวที่แม่วงเน้นหนักก็คือ
แล้วก็ชุด3 ตัวครับ แม่วงกลมไปที่
74 แล้วก็
741เลยนะครับ
41ครับพี่น้องแล้วก็48ครับผม
แล้วก็ชุด 2ตัวครับแม่วงกลมไป3 คู่นะครับย้ำว่าแนวทางเป็นบนล่างเด้อครับ
ตัวครับพี่น้องก็คือ 741 ครับ เอาพี่น้องครับพิจารณาเบิ่งเด้อบ่าวภูมิมาฝาก
เพราะว่าแนวทางตัวเลขของคุณแม่ครับ
เสนอเป็นเพียงแนวทางครับแต่ว่าตัวเลขแนวทางคุณแม่
ในปี 65นี่หลุดแค่ 2ครั้งนะครับ
เดินดีมาตลอด
ส่วนใหญ่สิมาบนล่างเลยนะครับเอาพิจารณาเบิ่งครับแนวทางนะครับก็คือแนวทางนะครับ
งวดที่ผ่านมา ตัว อาจสิมีเสียงรบกวน
FC ทางช่องเฮาครับ
พี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อครับ
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องครับ
ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังแรงใจให้ทางช่อง
สุดท้ายนี้ให้ FC ทางช่องเฮาโศกๆมันๆร่ำรวย
ด้วยคือเก่าเหมือนกันครับ
สู้ขู่สุคนในวันที่1 ที่จะถึงนี้
เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ